อ่าสวัสดีครับทัพทีม
เดี๋ยวเสียงมาอยู่แน่ เนี่ย
อ่า
เสียงออกทางนี้
แล้วก็มีอีฟอ่าอีฟสวัสดีครับนัชชา
เดี๋ยวมันออกตรงนี้ ปิดก่อน
อ่า
แม่อะไรเนี่ย
<laughs> นึกว่าวันนี้จะไม่มีคนมาเรียนซะแล้วนะครับ <laughs> เนาะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะนัชชาอ่าใบบุญสวัสดีค่ะ อ่าตันตันอีฟสวัสดีค่ะตันตันสวัสดีครับ อ่าน้องนาย <laughs> มีกี่คนแล้วเนี่ยโอ้มีเจ็ดคนแล้วเนาะตอนแรกคิดว่าวันนี้จะไม่มีใครเข้ามาเรียนซะแล้วเนาะอ่า ก็วันนี้นะครับบอกให้เด็กๆเนาะสบายใจไว้ก็คือจะไม่มีงานเนาะไม่มีการบ้านนะครับเนาะอ่าก็จะเป็นการทบทวนเฉยๆนะครับเนาะอ้าวอ๋อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า มีใครอีกเอ่ยอ่าน้องนายทักทายไปแล้ว ตอนนี้มีแปดคนแล้วนะครับเดี๋ยวรอเพื่อนถึงเก้าโมงห้านาทีเนาะอ่าเดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนกันนะครับวันนี้ไม่ต้องใช้หนังสือเนาะไม่มีเขียนตามคำบอกนะครับ
เฮ้ย
อ่า แล้วก็ไม่มีงานไม่มีการบ้านด้วยเนาะเดี๋ยวจะเป็นการทบทวนนะครับอ่าเนื้อหาของวิชาภาษาไทยนะ อ่าแปดคนแล้วเดี๋ยวรอเพื่อนอีกสามนาทีนะครับสามนาทีเนาะ
เป่าข้าวอะไรเขียนเตรียมตามคำบอกได้
อ่า
เตรียมยัง
เอาคุณลูกค่ะครูก้อยคือใครเหรอคะ
หา อะไรนะ
ครูก้อยคือใครเหรอคะ
คุณครูก้อยก็คือคุณครู co-teacher อืม ใช่ที่เหมือนปีที่แล้วมีครูกิ๊กใช่ไหมอ่าปีนี้ก็จะมีครูก้อยอืม เอาไว้แบบเวลาเราคุยกับ teacher เนาะแล้วมีคำไหนที่ไม่เข้าใจก็ถามครูก้อยได้นะครับ อ่าคุณครูก้อยก็จะตอบเป็นภาษาไทย
ต่อเลยค่ะคุณนุ๊ก
อ่าสวัสดีค่ะ
ยาวๆเลยลูก
เดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกสองนาทีเนาะสอง
จี
ครับ
เขียนชื่อ
อ่า อ่าวันนี้บอกข่าวดีนิดนึงนะครับสำหรับเด็กๆที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็จะไม่มีงานไม่มีการบ้านนะครับแล้วก็วันนี้ไม่ไม่เขียนตามคำบอกด้วยนะครับเนาะ
ไม่ไม่
อ่า
อ้าวครูนุ๊กหนูเขียนเลขไปแล้วอ่ะ
อ่าไม่เป็นไรเตรียมเตรียมไว้วันจันทร์เนาะเตรียมไว้วันจันทร์เนาะ
คะคุณนุ๊ก
วันนี้คุณครูทบทวนเฉย
วันนี้ไม่ อ่าวันนี้ไม่ต้องเขียนอะไรเลยนะครับเดี๋ยวครูจะทบทวนให้ฟังเฉยๆเนาะ
ไม่มีการบ้านก็เตรียมการบ้านเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่า ใช่ <laughs> ไม่มีงานไม่มีการบ้านนะครับแล้ววันนี้ก็อาจจะ จบเร็วด้วยเนาะอ่า
โอ้
วันนี้ก็อาจจะจบเร็วด้วยอ่าโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณนุ๊ก
สวัสดีครับ อ้าวเดี๋ยวเรารอเพื่อนอีกหนึ่งนาทีเนาะอ่า เก้าโมงห้านาทีเราจะเริ่มเรียนกันนะครับ ตอนนี้มีสมาชิกเก้าคนแล้วเนาะอ่า สำหรับเด็กๆที่เข้ามาใหม่นะครับอ่าเดี๋ยวบอกข่าวดีอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้จะไม่มีเขียนตามคำบอกนะครับ อ่าแล้วก็ไม่มีงานด้วยนะครับอ่าสำหรับใครที่เขียนเตรียมไว้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะ อ่าก็จะเป็นเตรียมไว้สำหรับวันจันทร์นะครับอ่า
มันจะเขียนอะไร คือสำหรับวันจันทร์
อ่าใช่
ที่มีฝาปิด
อ้าวเก้าโมงห้านาทีแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
ค่ะ
ปึ๊บ
เริ่มอะไรไม่ดูอะไรอ่ะเนี่ย
อ่า วันนี้จะเป็นการทบทวนเรื่องนี้เลยเรื่องอะไรเอ่ย เรื่อง
คำคล้องจองค่ะ
อ่าคำคล้องจองเด็กๆจำเรื่องคำคล้องจองได้ไหมเอ่ย ฮะ อ้าวอันนาสวัสดีครับเนาะ อ่าวันนี้ไม่มีงานอะไรนะครูจะทบทวนให้ฟังเฉยๆนะครับวันนี้จะเรียนรู้กันเรื่องคำคล้องจองนะครับเอ๊ะคำคล้องจองเป็นยังไงเนาะเรียนมาตั้งแต่ปหนึ่งแล้วใช่ไหมคำคล้องจองเนี่ยอ่าเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ทีนี้มีคำมาให้เด็กๆอ่าอ่านกันด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวอ่านในอ่านในใจก็ได้นะครับไม่ต้องเปิดไมค์ก็ได้นะครับเนาะหรืออ่านที่บ้านนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพาอ่านด้วยนะครับอ่า คำแรกนะครับพ่อแม่ แก้ไข ให้ช่วย ด้วยกันเด็กๆอ่านตามที่บ้านไปได้นะครับเนาะ วันพระ จ๊ะจ๋า น่ารัก ฟักไข่ ไก่ตื่น ชื่นใจ ใช้ดี ปีก่อน ต้อนรับ กลับแล้ว แก้วน้ำ ย่ำเท้า เข้าไป ไม่ยุ่ง กรุงกริ๋ง ชิงฉับ รับน้อง ร้องเรียก เปียกโชก โป๊กเป๊กนะครับอ้าวเด็กๆสังเกตนะครับคำที่ครูอ่านให้ฟังเนี่ยเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นคำในบทเรียนอ่าเรื่องภาษาพาทีเนาะในบทที่หนึ่งนะครับอ่าถ้าเด็กๆสังเกตนะครับคำอ่าที่ครูอ่านให้ฟังไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะมีการคล้องจองกันเนาะมีการสัมผัสกันนะครับเนาะอ่าอย่างคำนี้นะครับพ่อแม่นะครับพ่อแม่อ่าคำว่าแม่เนี่ยผสมด้วยสระแอใช่ไหมอ่ามันก็จะไปสัมผัสกับคำว่าแก้ไขก็คือคำว่าแก้ที่ผสมด้วยสระแอเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวทีนี้มาดูหลักของคำคล้องจองนะครับมาทบทวนกันดีกว่านะครับ อ้าวคำคล้องจองเนี่ยหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนะครับอ่าคำคล้องจองเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าคำสัมผัสนะครับอ่ามีหลักเกณฑ์นะครับอยู่ด้วยกันสองข้อด้วยกันนะครับเนาะคำคล้องจองอ่า หนึ่งก็คือ เป็นคำที่ประสมด้วยสระเดียวกันนะครับอ่าเด็กๆจำไว้นะครับ อ่าอันนี้เป็นความรู้ตั้งแต่ป หนึ่งเลยนะครับแล้วก็อ่าประมาณสัปดาห์ที่หกนะถ้าคุณครูจำไม่ผิดเนาะสัปดาห์ที่หกเราก็ได้ เรียนคำคล้องจองไปรอบหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับเนาะอ่าคำคล้องจองนะครับหลักข้อที่หนึ่งก็คือเป็นคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันนะครับเนาะอ่าก็ต้องเป็นคำที่มีสระเดียวกันครับ อ่าสองนะครับ ถ้ามีตัวสะกดนะครับจะต้องเป็นพยัญชนะตัวเดียวกันนะครับไอตัวสะกดเนี่ยมันจะต้องเป็นพยัญชนะตัวเดียวกันเนาะอ่าหรือเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่เดียวกันนั่นเองนะครับอืม อ่า ทีนี้มาตราตัวสะกดเด็กๆก็ได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมอ่าได้เรียนรู้กันไปแล้วใช่ไหมครับ เนาะอ่าก็น่าจะพอทำได้นะครับเนาะอ่าทีนี้คุณครูนะครับมีคำตัวอย่างให้เด็กๆด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวจะให้เด็กๆช่วยกันตอบนะครับอ่าตอนนี้เด็กๆสามารถเปิดไมค์ได้เลยนะครับ อ่าสามารถเปิดไมค์ได้เลยตอนนี้ อ่า อ่าเดี๋ยวคุณครูจะให้ช่วยกันตอบนะครับเนาะอ่าตอบเป็นคำคล้องจองนะครับเนาะอ่าคุณครูเนี่ยมีคำเอ่อมีคำแรกให้นะครับเนาะและคำที่สองเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆต้องช่วยกันตอบนะครับว่าอ่าจะ ช่วยเติมคำนะครับว่าเป็นคำอะไรที่หายไปเนาะอ่า
หลับ
คำแรกนะครับ ต้อนรับเนาะอ่ะเดี๋ยวสังเกตก่อนครับอ่ะต้อนรับ
กลับแล้ว
อ่า
ต้อนรับ
ต้อนรับใช่ไหมคำสุดท้ายของคำว่าต้อนรับเนี่ยเป็นรอเรือนะครับมหาอากาศบอใบไม้นะครับอ่ะหรือว่ารอเรือสระอะเนาะสะกดด้วยบอใบไม้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำที่
แล้ว ตอนนี้
จะมารับเป็นคำคล้องจองเนี่ยก็จะต้องด้วย
จอง
ไหนครับ
จะต้องสะกดด้วย สระอะที่มีตัวสะกดเป็นบอใบไม้ใช่ไหม
ป๊าป๊าจะ กลับแล้วล่าง
อ่า อ่าต้อนรับแล้วก็ต้องเติมว่าอะไรครับ
เหรอ กลับแล้ว
อ่า กลับแล้วนั่นเองนะครับอ้าวอันนี้
ใช่ไหม เหนียว
ย่ำเท้าอ้าวย่ำเท้าเราจะเติมว่าอะไรดี
เหนียวจังเลยอ่ะ เหนียวกว่าเมื่อวานอีก
แล้วไป
ไปเข้า
อะไรนะ
ไม่มีคำนี้เลย
ก็หลับกลับแล้ว
ย่ำเท้าเราจะเติมว่าอะไรได้บ้างดี
ชาเขียวเมื่อไหร่จะมาสักทีอะแม่
ย่ำเท้าจุดจุดจุดไป ย่ำเท้าอะไรดีครับ
ไม่มีทางไปแล้ว
อ่าอันนี้จะต้องเป็นสระเอาใช่ไหมอ่า
เข้าไป
ไป
อ่าเข้าไปก็ได้ใช่ไหมอ่าย่ำเท้า
เออข้างใน หรือปลูก
เข้าไปเนาะอ่าย่ำเท้าเข้าไปเห็นไหม
เลย
อ่าคำนี้เป็นสระเอาเนาะอ่านี่คำนี้ก็จะต้องเป็นสระเอาเหมือนกันนะครับเพราะว่านี่บอกแล้วว่ามันจะต้องเป็นคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันใช่ไหมอ่าแต่ถ้ามีตัวสะกดเนี่ยจะต้องเป็นตัวสะกดที่อ๋อเป็นตัวสะกดในมาตราหน้าเดียวกันด้วยครับอ่าทีนี้อ้าวคำต่อไปเนาะ
ไม่อะไรแม่ อืม
จ๊ะจ๋าจ๊ะจ๋าอ่าจ๊ะจ๋าจะเติมว่าอะไรดีอันนี้
ใส่คำแบบว่า เอาแบบแบบข้อนี้
โง่เห็นมูล
อ่าจ๊ะจ๊ะจ๊ะจ๋าจุดจุดจุดรักเราจะเติมคำว่าอะไรดีครับ
จ๋า จ๋า
อ่า สังเกตอันนี้มันลงด้วยสระอาใช่ไหมคำนี้ก็จะต้องเป็นคำสระอา
ใช่ค่ะ น่ารักไหม
เออจ๊ะจ๋า น่ารักนั่นเองนะครับอ่าจ๊ะจ๋าน่ารัก
จ๋าก็น่ารัก
เนาะเอ้าต่อไป ให้ช่วยเออให้ช่วยเราจะเติมว่าอะไรดีครับให้ช่วยจุดๆๆเออ
ช่วยกัน ช่วยช่วยกัน
ให้ช่วย
ก็
ด้วยกันนั่นเองอ้าวเก่งมากเลยนะครับ
มันจะมีอย่างเงี้ยมันจะมีอย่าง มันจะมีอย่างเงี้ยขึ้นมาสีฟ้าเนี่ย
อ่าต่อไปต่อไป อ้าวฟักไข่ฟักไข่ ฟักไข่จุดจุดจุดตื่น
ไก่ตื่น
เออเก่งมากเลยไก่ตื่นนะครับ
ไก่ตื่น ไก่ตื่น
อ่าไก่ตื่นเก่งมากเลยอ้าวต่อไปนะครับ
พ่อแม่ แม่ไก่
พ่อแม่พ่อแม่
ตื่น แก้ไข แก้ไข
อ่าแก้ไข เก่งมากเลยนะครับอ่า
ไอ
อ่าทีนี้คุณครูเนี่ย อันนี้เนี่ยคุณครูกำหนดคำมาให้ใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเอ่อต่อไปเนาะถ้าเกิดมีข้อสอบหรือมีแบบฝึกหัดใช่ไหมอ่าถ้าสมมุติว่ามีคำว่าจ๊ะจ๋าเนาะอ่ามีคำว่าจ๊ะจ๋า อ่าจ๊ะจ๋า เนาะ แล้วถ้าคุณครูให้เติมคำนะครับเออเด็กๆก็สามารถเติมคำได้อิสระเลยนะครับถ้าเกิดคุณครูไม่มีคำตัวอย่างมาให้อ่าไม่มีคำ อ่า ไม่ได้กำหนดคำตัวอย่างมาให้นะครับเด็กๆก็สามารถเติมได้แบบอิสระเลยแต่จะต้องเป็นยังไงครับจะต้องคล้องจองกับคำสุดท้ายของคำแรกด้วยนะครับเนาะ อ่าอาจจะเติมว่าจ๊ะจ๋าอาจจะเติมว่ามาแล้วก็ได้นะครับ อ่า มาแล้วก็ได้เนาะอ่าหรือจะเติมว่าอ่าจ๊ะจ๋าอาจจะเติมว่า หน้าบ้านอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือ
ตอบ
อ่าจะต้องอยู่ในกฎของคำคล้องจองที่มีอยู่ด้วยกันสองข้อนั่นเองนะครับก็คือเป็นคำที่ผสมด้วยสระเดียวกันใช่ไหมอ่าแต่ถ้ามีตัวสะกดเนี่ยก็จะต้องเป็นตัวสะกดที่เป็นตัวเดียวกันนะครับเนาะอ่าหรือเป็นตัวสะกดในมาตราแม่เดียวกันนั่นเองนะครับ อ่านี่ก็คือคำคล้องจองนะครับอ่าอย่าลืมว่าคำคล้องจองเนี่ยเรียกได้อีกอย่างหนึ่งก็คือคำสัมผัสนั่นเองนะครับ อ่าทีนี้มาดูนะครับสไลด์ต่อไปเนาะอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆมาจับคู่คำคล้องจองนะครับ อ่าให้เด็กๆมาจับคู่คำคล้องจองเนาะ อ่าแป๊บนึงนะ อ่า ชื่อ อ่า คุณครูจะมีคำคล้องจองมาให้นะครับเอ่อคุณครูจะมีคำมาให้นะครับก็มีทั้งหมดสิบสองคำนะครับเดี๋ยวจะเปิดให้เด็กๆดูกันก่อนนะครับเนาะว่าแต่ละคำเนี่ยเป็นคำอะไรบ้างเนาะแล้วสามารถคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างนะครับเนาะ อ่าเด็กๆต้องจำคู่ของมันไว้นะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ อ้าวคำที่หนึ่งอ่านว่าอะไรครับคำนี้ เสาผู
เสา
อ่าเสาผูอ่าเสาผูนี่เป็นหมายเลขหนึ่งนะครับเด็กๆจำไว้ให้ดีนะครับ
เสาผูหมายเลขหนึ่ง
อ่าเสาผูครับ อ้าวอันนี้อ่านว่า
กอบัว
อ่ากอบัวอันนี้มันคล้องจองกันได้ไหมครับเนี่ย
ไม่ออก
อ่าไม่ใช่ไม่คล้องจองกันนะครับอ่าเด็กๆจำกอบัวไว้ด้วยนะครับ อ่าอันนี้ตัวโต
ตัวโต
ตัวโตตัวโตนี่อยู่หมายเลขสามนะครับจำไว้ดีๆนะครับ อ่าต่อไป อ่านว่าอะไรครับเนี่ย
ฟักไข่ฟักไข่
ฟักไข่ฟักไข่อยู่หมายเลขสี่จำให้ดีนะครับ เนาะอ่า อันนี้อ่านว่า
งานวัด
อ่
งาน
งาน
า
วัด
วัด
งานวัดอ่าเด็กๆจำให้ดีนะครับงานวัดอยู่หมายเลขห้านะครับ อ่าอันนี้อ่านว่า
ร้องห้าม
ร้องห้าม
ร้อง ห้า
ร้องห้าม
ร้องห้าม
อ่าต่อไปหมายเลขเจ็ดคำนี้อ่านว่า
ไฟด
อ่าไฟดำเก่งมากเลยนะครับต่อไป
ยัง
อ่าครับ หมายเลขแปดนะครับอันนี้อ่านว่า
ถามตอบ
ถามตอบครับ
ถามตอบใช่ไหมอ่าถาม
ตอบ
ตอบ
ตอบอยู่หมายเลขแปดนะครับเด็กๆอ้าวต่อไปหมายเลขเก้า
ตอบ วาง
เพื่อนช้าง
เพื่อนช้างเพื่อนช้าง
อ่าเพื่อนช้าง อ่าหมายเลขสิบอ่านว่า
นัดแนะนัด
อ่านัดแนะนะครับหมายเลข
เต๊ ครับ
นัดแนะ
สิบเอ็ดอ่านว่า
หางแกว่งครับ
แต
อ่าหางแกว่งเนาะอ่าหมายเลขสิบสองอ่านว่า
่ กล่อง
สุขา
ตูขา
อ่าสุขาอ่าทีนี้มาดูหน่อยนะครับเสาผูเสาผูจะคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างเอ่ย
ว้าว สุขา
ขา
อ้าวเก่งมากเลยเสาผูคล้องจองกับคำว่าสุขานะครับ
สุขา
กอบัวกอบัวจะคล้องจองกับคำว่าอะไรครับ
ตัวโตครับ
อ่าเก่งมากเลยครับเจ้านายโดโตเนาะอ่าฟักไข่ฟักไข่คล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างครับ
ตัวโต ตัวโต ล็อกไข่ของ
ไฟดำ
เรา
อ่าเก่งมาก
ไฟด
ไฟดับไฟดำครับ
เลยอ่าเด็กๆจำตำแหน่งให้ดีนะครับไฟดำเนาะต่อไปเอางานวัดนะครับงานวัดคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างเอ่ย
งัดนัดนี้ครับ
เออเก่งมากเลยครับนายอ่านัดแนะเนาะน้องนายอ่า นี่นะครับงานวัดกับนัดแนะเนาะอ้าวต่อไปร้องห้ามร้องห้ามคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างเอ่ย
ำหางแกว่งค่ะ
อ้าวเก่งมากเลยนะครับอ้าวเอ้ยไม่ใช่ร้องห้ามกับหางแกว่งไม่ใช่นะครับ อ้าว
ถามตอบครับ
อ้าวเก่งมากครับร้องห้ามกับถามตอบเนาะอ้าวต่อไปไฟดำไฟดำ
ถามตอบ
เมื่อกี้ไฟดำมันคล้องจองกับอะไรไปแล้ว
ไฟ ดำ
ฟักไข่
ฟักไข่
เมื่อกี้ไฟดำ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น เออไฟดำก็ไม่ได้นะครับเนาะอ่าเพราะว่ามันคล้องจองกับฟักไข่ไปเมื่อกี้ใช่ไหมอ้าวถามตอบก็ของอ่าร้องห้ามกับ
ต้นช้าง
ถามตอบของจองกันไปแล้วเนาะ
เพื่อนช้างหรือเปล่า
อ่าทีนี้เหลืออะไรเหลือเพื่อนช้างเนาะ
ช้างว่านี่
อ้าว เพื่อนช้างคล้องจองกับคำว่าอะไรได้บ้างครับเนี่ย
หางเกว่งครับ
อ้าวเก่งมากเลยนะครับ
ชอบกับหางแกว่ง ค่ะ
แฟงเนาะอ่าเพราะฉะนั้นเด็กๆจำให้ดีนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวครูจะปิดไว้แล้วนะครับ อ่า
อื้อหือปิด
อ่าปิดแล้วนะครับ เอาก่อนเลย เอาคำว่าอะไรก่อนดี เอาหมายเลขห้าก่อนแล้วกัน
ข้อแปด
เอางานวัด
งานวัด
งานวัดอ่าต่อไปจะเปิดหมายเลขอะไรดีเอ่ย
แปดแปด
แปด
แปด
แปดใช่ไหม งานวัดถามตอบใช่ไหมเอ่ย ได้ไหมเอ่ย
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เนาะเป็นมันไม่เป็นคำคล้องจองเนาะเอาต้องเลือกใหม่แล้ว งานวัดอ้าวสิบ
เจ็ดครับ
สิบใช่ไหม
ข้อสิบ
อ้าวงานวัดกับนัดแนะได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
อ่าคล้องจองกันได้ไหมเอ่ย
ได้ ของจองได้
ดู
อ้าวเก่งมากเลยอ้าวงานวัดกับนัดแนะนะครับคล้องจองได้นะครับ เพราะว่ามันมีอ๋อสระเหมือนกันนะก็คือสระอะนะครับ แล้วก็มีตัวสะกดเหมือนกันเนาะสระอะเมื่อมีตัวสะกดเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปเป็นไม้อะไรครับ
ยังไม่ได้เจอ เลยไม่ได้ยิน
ไม้หันอากาศเนาะอ่า
ไม่หานอากาศ
ใช่สระอะเมื่อมีตัวสะกดมันจะเปลี่ยนไปเป็นไม้หันอากาศนะครับ
มี อาหารอากาศเหมือนกัน แล้วก็มีดาวเด็กเหมือนกัน
อ้าว
แล้วก็มีนอนหนูเหมือนกัน
เออใช่อ้าวต่อไปนะครับเอาคำที่หนึ่งดีกว่าเอาเสาผุเสาผุ จะคล้องจองกับ
เราพูดกับคำว่าที่สิบเอ็ดค่ะคุณครู
สิบสองครับ
ใช่เหรอ อ้าวเขา <laughs> เสาผุกับหางแข็งใช่ไหม ไม่ได้นะครับไม่
ไม่ใช่ค่ะ
สิบสองครับสิบสอง
อ้าวสิบสอง
สิบสองค่ะคุณครู
เสาผุกับสุขาได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ
ได
ได้ค้รับ
เนาะอ้าวคล้องจองกันได้นะครับอ่าอ่าเด็กๆสังเกตเสาผุนิดนึงนะครับเสาผุเนี่ยหออุผุใช่ไหม
ได้
มัน
หออุผุมีตัวสะกดไหมเอ่ย
เป็นนั่น
ไม่มีตัวสะกดนะครับเนาะ
ไม่มีตัวสะกดครับ
อ่าถ้าไม่มีตัวสะกดเราก็ต้องดูแต่สระอย่างเดียวนะครับเนาะอ่าไม่มีตัวสะกดก็ต้องดูแต่สระอย่างเดียวนะครับเนาะอ่าจำไว้นะครับคำคล้องจองเนี่ยต้องดูสระกับตัวสะกดนะครับเนาะ อ่า ไม่เกี่ยวกับวรรณยุกต์นะครับเป็นวรรณยุกต์อะไรก็ได้เนาะอ่าทีนี้คำต่อไป คำที่สองแล้วกันเอ้ากอบัวเนาะเปิดหมายเลขอะไรดีต่อไป
ครับสาม
ตัวโต
สามเอาเจ้านายบอกสามเอาได้ไหมเอ่ยกอ
สาม
สามตัวโต
บัวกับ เออกอบัวกับ ตัว
ตัวโต
ตัวโต
โต
ได้ครับ
ล้องจองกันได้ไหมเอ่ยอ้าวได้นะครับ
ได้ ได้ครับ
อ่าเก่งมากเลยนะครับอันนี้ก็ บออัวบัวกับตออัวตัวนั่นเองเนาะเป็นคำคล้องจองกันนะครับเอ้าต่อไปคำไหนดีอ้าวคำนี้แล้วกันฟักไข่ อ้าวฟักไข่จะไปคล้องจองกับหมายเลขอ้าวโอ้
เจ็ดครับ เจ็ด
เจ็ดค่ะคุณครู
จำกันเก่งมากเลยเนาะเอาฟักไข่กับ ไฝดำครับอ้าวอันนี้มีข้อ
ไฟดำ ติงตรงไต่เส้นเส้น
อ่ามีข้อสังเกตอีกแล้วนะครับเด็กๆอ่าเดี๋ยวดูข้อสังเกตนะครับเนาะ
อยากอยากอยาก
อ่าอันนี้เนี่ย เขาลงคำว่าฟักไข่เนี่ยเขาลงด้วยคำว่าไข่ก็คือสระไอใช่ไหม อ่าแล้วก็มีวรรณยุกต์อีก็คืออ่าไม้เอกใช่ไหมอ่าแต่กฎของคำคล้องจองเนี่ยเนาะเขาบอกว่าให้ดูแค่ สระเหมือนกันนะครับก็คือนี่สระไอเหมือนกันเนาะอ่าแต่ถ้ามีตัวสะกดก็จะต้องเป็นตัวสะกดที่เหมือนกันใช่ไหมอ่ามีแค่สองข้อนะครับเพราะฉะนั้นเออวรรณยุกต์อะไรก็ได้เนาะคำนี้อาจจะมีวรรณยุกต์คำนี้อาจจะไม่ต้องมีวรรณยุกต์ก็ได้เนาะอ่าก็ให้ดูแค่สระอ่าสระกับถ้ามีตัวสะกดก็ดูตัวสะกดนะครับ เนาะอ่าไม่ต้องดูที่วรรณยุกต์นะครับเพราะฉะนั้นฟักไข่กับไฝดำเนี่ยคล้องจองกันได้นั่นเองนะครับอ้าว ต่อไปคำว่าอะไรดีนะคำที่เก้าแล้วกัน เนาะเอาเพื่อนช้างเนาะเพื่อนช้าง อ่า
หกค่ะ
เพื่อนช้าง อ่าเพื่อนช้าง
ข้อที่หกเปล่า
หกเหรอหกใช่ไหมเดี๋ยวลองดูก่อนหกเพื่อนช้างกับร้องห้ามได้ไหมเอ่ยคล้องจองกันไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะ
เอ็ด
อ้าว
เอ็ด
สิบเอ็ดครับสิบเอ็ดครับ
อ่าสิบ
เอ็ด
สิบเอ็ด
เอ็ดใช่
ค่ะ
ครับ
ไหมอ้าวเพื่อนช้างกับ
หางแปง
หางแควง
หางแปงหางแปง
อ่าคล้องจองกันไหมเอ่ย
คองจองค่ะ
อ่าคล้องจองกันเพราะว่ามันมี
ครับ
สุดท้ายหนูรู้
สระเหมือนกันเนาะแล้วก็มีเอ่อตัวสะกดที่เหมือนกันใช่ไหม
หกกับแปด
อ้าวหกคำว่า ร้อง
ร้องห้าม
ห้ามทีนี้เหลือ
ลองห้ามกับคำที่แปดค่ะคุณดู
เอ่อหมายเลขเดียวแล้วก็คือคำที่ แปดก็คือคำว่า
ถามตอบ
เออถามตอบนั่นเองใช่ไหมอ่า
ถามตอบ
อ่าอันนี้ก็มีสระเหมือนกันตัวสะกดเหมือนกันนั่นเองนะครับอ่าวันนี้นะครับเด็กๆก็ได้ทบทวนเรื่องคำคล้องจองใช่ไหมอ่าทีนี้มาดูประโยชน์ของคำคล้องจองว่าเอ๊ะเราเรียนไปทำไมเนาะคำคล้องจองอ่าเด็กๆเคยฟังเพลงไหมเอ่ย หืม เคยอยู่แล้วเนาะอ้าว
เอ้ยฟัง
<laughs> เคยฟังเนาะถ้าเด็กๆเคยฟังเพลงนะครับเด็กๆไปสังเกตดูได้เลยเนาะอ่าในเนื้อเพลงเนี่ย
เวลาเดินทางฟังตลอด
เออในเนื้อเพลงเนี่ยเนาะส่วนใหญ่เขาจะแต่งให้มีคำคล้องจองกันด้วยนะครับเออเวลาร้องออกมาแล้วเนี่ยมันจะได้ลื่นไหลไพไพเราะใช่ไหมอ่าประโยชน์ของคำคล้องจองข้อที่หนึ่งก็คือเอาไปแต่งเพลงได้นั่นเองนะครับอ่าถ้าเกิดเด็กๆคนไหนชอบฟังเพลงนะครับอ่าก็สามารถเรียนรู้จดจำคำคล้องจองเอาไว้ได้นะครับเผื่อโตขึ้นเนาะอาจจะเป็นนักแต่งเพลงก็ได้นะครับเนาะอ่าอันนี้ก็เป็นประโยชน์ข้อหนึ่งของคำคล้องจองนะครับประโยชน์นะครับข้อที่สองก็คือนะครับอ้าวมันสามารถเอา
ค่ะคุณ
ไปแต่งกลอนได้เนาะอ่ะเด็กๆรู้จักกลอนใช่ไหมอ่า
ใจ จีน
อ่าเนาะมันสามารถเอาไปแต่งกลอนได้นะครับ
ไก่ จังซา
อย่างเช่นอ่ากลอนอะไรที่เด็กๆรู้จักกันบ้างครับ อ่า
มีสุ
มีไหมเอ่ยหืม เด็กเอ๋ยเด็กน้อยเคยฟังไหม อ่าเด็กเอ๋ยเด็กน้อย ความรู้เรายังด้อยเร่งศึกษาเคยได้ยินไหมเอ่ย อ่าอันนี้ก็เป็นการเอาคำคล้องจองเนี่ยไปใช้ในการแต่งกลอนนั่นเองครับเนาะ อ่าเด็กๆก็เรียนรู้ไว้นะครับ จะได้รู้จักว่าเอ๊ะเนาะเวลาเขาเขียนกันแล้วมันดูแบบเออลื่นไหลอะไรแบบนี้เนี่ยเนาะมันก็เป็นคำคล้องจองนั่นเองครับเนาะอ่าคำคล้องจองเนี่ยสามารถทำให้เวลาเรา
แบบ พี่ไม่ต้องไปซักผ้านะผมไม่อยู่
แต่งเรื่อง อ่าแต่งเรื่องเขียนเรื่องอะไรเนี่ยหรือว่าแต่งเพลงเนี่ยก็ทำให้ไพเราะขึ้นได้ครับอ้าววันนี้
แล้ว ว้าย
ก็ หมดเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้เด็กๆไปพักกันได้เนาะวันนี้ก็เป็นวันสบายๆนะครับในทุกวันเสาร์เนี่ยคุณครูนะครับกับคุณครูก้อยเนี่ยก็จะมาทบทวนเนาะเนื้อหานะครับอ่ะอย่างวันนี้เป็นวันจันทร์ใช่ไหมคุณครูก็จะทบทวนเนื้อหาวิชาภาษาไทยเนาะอ่าวันนี้ใช้ตารางวันจันทร์ก็จะ
รอด ช่วยแล้ว
ทบทวนเนื้อหาวิชาภาษาไทยใช่ไหมแต่ถ้าวันไหนที่เป็น
แล้วก็คุณ
ตารางของวันพุธ
บอกว่า อาจจะพักไว
เนาะอ่าก็อาจจะเป็น เอ่อวิชาวิทยาศาสตร์อ่าวิชาสังคมอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวก็ดูความเหมาะสมอีกทีนะครับ ส่วนครูก้อย
ครูครับ
ครับ ส่วนครูก้อยนะครับครูก้อยเนี่ยเขาจะทบทวนวิชาภาษาอังกฤษให้เนาะ
ไม่ได้ ไม่ได้เรียนกับ teacher
อ่าก็จะเรียนวันเสาร์เนี่ยเรียนแค่วันละสองชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ อ่าเนาะก็วันนี้ไม่มีงานนะครับเด็กๆแต่ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเนาะสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยคุณครูลืมให้ส่ง คณิตคิดเร็วใช่ไหมอ่าเดี๋ยวคุณครูจะสร้างอัลบั้มเอาไว้ให้นะครับ
ครู
ครับ
คุณครูดุ๊กหนูหนูทำไปถึงหลักร้อยแล้ว
เออดีมากเลยนะครับ เดี๋ยวสัปดาห์นี้คุณครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้ส่งถึงชุดที่แปดก่อนนะครับเนาะ
ครูดู
อ่าเด็กๆก็ถ่ายมาตั้งแต่ชุดที่สี่ถึงชุดที่แปดเนาะเพราะว่าชุดที่หนึ่ง
ครูดู
สอง สามเนี่ยส่งมาแล้วเนาะเหลือชุดที่สี่ถึงชุดที่แปดนะครับเดี๋ยวครูจะสร้างอัลบั้มไว้ให้นะครับ เนาะอ่าแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับเด็กๆครับว่าไงเอ่ยมีใครอยากถามอะไรคุณครูนะ
ครูดูวันนี้แบบ วันนี้ไม่ได้เรียนกับ teacher เหรอ
อ๋อวันนี้ไม่ได้เรียนกับ teacher ครับเนาะอืม ใช่เพราะว่าเด็กๆเนี่ยเรียนกันวันจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเยอะแล้วเนาะโรงเรียนก็เลยปรับเวลาให้เหลือแค่สองชั่วโมงนะครับก็เป็นกิจกรรมทบทวนที่เอ่อไม่มีงานไม่มีการบ้านเพิ่มนะครับอืม ใช่เดี๋ยวเด็กเด็กจะเครียดนะครับ
คือดูหนูไม่ได้จะบอก
ครับ อ่า
พี่หนูก็เคยเรียนกับกับ
อ่า
teacher
แล้วเอออ้าวแล้ว
teacher เซ็ก
เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับเด็กๆเนาะเดี๋ยววันนี้พักได้นะครับอ่าสวัสดีครับบ๊ายบาย
ขนาดป สี่แล้วนะ ครับ
อ่าไว้เจอกันใหม่ครับเด็ก
บายบายครับบายบาย
ค่ะ
ๆครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายทุกคน
บาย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 
อ่า
รอจนทำไมโลก
ลูกหนูออกแล้วนะครับ
ครับออกได้เลยครับ
ตัว ไม่ท
<laughs>
ออกแล้วนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ำยังไม่ออกเทเนี่ย
<laughs> อ่า
อืม
คุณคุณครูครับ คุณครูก้อย
ครับ
ไม่รู้กูยังไม่ออก
เรียน อะไรนะครับ
กูยังไม่ชวนออกเลย
เจ้าไหนว่าไงนะครับอ๋อคุณครูก้อยจะ
รีบไปไหน
คุณครูก้อยจะทบทวนวิชา
อีฟไปไหนล่ะ
ภาษาอังกฤษให้นะครับเนาะอ่า อืม วิชาภาษาอังกฤษวิชา math วิชา science อะไรพวกเนี้ยเนาะอ่าก็จะเป็นครูก้อยที่
เรียนของค่ะ
ทบทวนให้นะครับอ่า อ่า มีใครสงสัยอะไรอีกไหมเอ่ยตอนนี้ถามได้นะครับเนาะก่อนก่อนที่จะไปนะครับ
วันนี้มีวิชาอะไรบ้างอะคุณครู
กูดูอีไปไหนเนี่ย
อะไรนะครับ
อีไปไหนเนี่ย
อะไรนะครับ
วันนี้ไม่มี
อีไปไหนเนี่ยเห็นแต่หน้าจอไม่เห็นอีฟเลยอ่ะ
ลาอีฟอาจจะไปแล้วเนาะอ้าว
หนูเคยไปบ้านอีฟด้วยล่ะครู
เวลาก็ เอ่ออ่าเวลาก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับเด็กๆอ้าวไปพักก่อนได้นะครับเนาะก่อนที่จะเรียนวิชาต่อไปนะครับ
กันเลย
อ่า
ค่ะคุณครู
เนี่ยอ่าเจอกันนะครับ
อ้าวอีมา
อ่าบ๊ายบายสวัสดีครับบ๊ายบาย
หวัดดีอีฟ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายอีบ๊ายบายอีบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ครับ